มาเลยเว้ยมาเลยเว้ย
ดอกกันดอละนอชาว้าว มามาเรามาเย็ดกัน ลำคาญที่คอยมันไม่ได้เย็ด ทำไมไม่ยอมไรแม่ หมายมึงเฮียฟังเพลงสะทุน
เพื่อนรู้สึกว่าเราจะ stream ออกแล้วด้วย
ดูดิ
เดี๋ยว จะกดลิงก์ไปกด
กูสับตะไคร้อยู่มั้งใช่ไหมของมึง
แม่งทอแม่งเอาอันนี้ลงไม่ได้วะ YouTube ไม่ได้วะเพื่อน
ได้
ไม่ได้
ลองดูดีๆ MineKung Channel www Facebook มาซา เทพไม007 ชื่อเฮียมฮะ
ไงเพื่อน ไลฟ์ติดแล้วเพื่อน
เดี๋ยว
แม่งทอแม่งเอาอันนี้ลงไม่ได้วะ
ออก ก็เลยน่าไง
YouTube ไม่ได้วะเพื่อน
ได้
ไม่ได้ เนี่ยเพื่อน
ลองดูดีๆ ไม่เห็นลงทอก MineKung Channel www Facebook
เปิด
ครับ
มาไหม ไปกดดูเลยมันปรับภาพไม่ได้วะเพื่อน
กูกดดูอยู่เนี่ยแต่ว่ามันอันนี้
มันเป็นรูปบอดแคสต์หรือเปล่า
ไม่ใช่มันไม่ขึ้นกาลิน่าเนี่ย
มันในเกหน้ามันดูไม่ได้วะ
โอ้กระจอกเฮ้ยกระจอกเฮ้ย
ก็กาลีน่ามันทำมาอย่างเงี้ย
มึงเอาโฆษณาลงคลิปหรือเปล่า
ลงอยู่
มึงเปิดในโฆษณาเข้าถึงไหม
เปิดดิ
ได้เงินไหมวะ เอามาแบ่งกันแน่
แบน
ผ่านหามาก็หาได้ฟรี กูช่วยทำก็ได้ไหม
หาอะไร
ให้กูช่วยทำก็ได้ไหม
ช่วย
เรื่องแค่นี้นะกูช่วยเพื่อนได้อยู่แล้ว
เฮียอะไร
เอ้ามันดูไม่ได้อีกแล้วไหม
เป็นไร
มันคือหน้าบอทแคส มาละ
กูพับจอเพื่อน
ตายอย่าพาบนะ
กูพับไปตั้งค่านิดเดียวไอ้สัตว์
อย่าพาบ เปิดก็เปิดดีวะ
ครับขอโทษครับ <laughs>
ฮัลโหล
ดู
โอ้ปิง 4.1
เฮ้ยว่ามันติด
สาม
ดีเลยปะวะหรือว่ามันสดเลย
ติดแล้วว่า
เอ้ย แหม
เฮ้ย
เอ้ย
จะเร็วอะไรขนาดนี้วะ กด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 ดีควาย
ทำไมอันนี้มันจอดำวะเพื่อน
ทำไมมันคุยมันไม่ได้เย็ด
เพื่อน stream จอดำเพื่อน
เฮ้ย ครับ
เอิร์ธ
พังละ
อ๋ออ๋ออ๋อเกมมันจอดำ
พังละ
มัน delay นานจังวะ
อ้าว
เออใช้ได้อยู่ FIFA Hon นี่แม่งเล่นไม่ได้เลย
ทำไมวะ เสียโปเสียไม่ถึง
มัน
อ๋อโหดร้ายแต่วะ โอ้ยลำหน้ามักงก เล่นบอลได้ปีแล้วมึงนะ
ไอสัตว์ ไอสัตว์ภาพไม่ชัด
เฮ้ย ฟับนี
ปอมือกู
่
ฟับ โอ้แดง
ลงไป เฮ้ยไม่เกี่ยวเว้ย
ลบไอ้เหี้ยเลยมึงไปดูในไลฟ์เลยไอ้เหี้ย
เสียบปัญหาค่ะมันก็ไม่จุดโทษหรอกอะไรไหมโอ้แถแถแถ ไม่สู้แล้วแม่ง เดี๋ยวกูดูคลิปมึงอยู่ไหมลงไหลอยู่แป๊บนึง เฮ้ยพออย่ายิง อย่ายิง บอกอย่ายิง อย่ายิง เอ้ย
โอ้
ลมเอง
มึง
ฟ้า
เอ้ย
เอ้ย
ส่ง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  อะไรมึงเนี่ย
โอ้ยิง
อะไรอะไร
จัดไปเราเป็นรอบอลอยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดูนะครับล็อกเบิร์นเสียบอล
โอ้ย
โอ้ยเฮีย เอากำไรนี่ว่ะ โอ้โหโดกู โดนเสียไปเทียสขาหักเลย
เตะได้ขนาดนั้นอยู่เนาะ
อากาศเข้าบอล
เสียบจนเจ็บ เอื้อ
ไม่เหลือง
แดง
ไม่ได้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 
แดง แดง แดงแดง แดงแดง
นี่สุดหล่อกูมาแล้ว
เฮนรี่
เฮนรี่เฮียอะไรอองลี
พี่เต่าสมชาย มาโอแตะมาปอเราเป็นเหมือนกัน
กูแข็งกว่ากูแข็งกว่า
เฮ้ย
เฮ้ยชุบ อ๋อ
เอ้ยหักหักหลบ
อ๋อเฮ้ยชุบปึ๊บ
หักหลบของมึง อืมอืม
บอล นี่
เอาลอดขาไปสองตา โอ้ละเบน
กูไปปรับภาพใหม่ก่อนโอ้ย
เฮ้ย
เช็คครับเช็ค
นี่โอกาสนำครั้งสุดท้ายของเขา แต่ออกมือดอกกระดอแล้วนอนชักว่าว
ยิง โอ้ยไม่ฟาวเลยวะ
ปาดยิงหมองงี้มันก็โหด ไอ้
ตัวเล็กเอ้ย วัซี่โอ้ย
รอดูในไลฟ์กับกู
จังไรอะเดี๋ยว
เดี๋ยวมาอย่าเพิ่งกด ไม่กดเว้ย
ไปแล้วครับไป
เรียบร้อยเอาเดี๋ยวอะไรนี่ แหมก็เป็นลูกนำที่สุดยอดแห่งความสวยและสวยงามนะครับผม วับหลอดขา
ยิง
เฮ้ย นี่มัน อะไรกัน
หาหนี
เจ้านี่
มึงดูสไลด์ยิง
นี่
ดูสไลด์ยิง
กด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 ดิไอ้ควาย
หนอนนี้
จะ
ผมว่าชิเลย
โอ้ยอะไร น่านี่ เฮ้ย เอ้ารูนี่มันไม่เป็นแน่เลย
อ่ะ ทวีอองรี เฮ้ยเฮ้ย
เอ้า
เออ เอาจุกโอ
เดี๋ยวดูภาพช้าอีกครั้งครับ
ดูเช็คนี่มึงดูเช็คโดนผิดทางครับ
ปัง จุย เอ้ามันยิงซ้ายยิงขวายิงไม่เป็นมาไหม
เฮ้ยกด กูไม่รู้ครับนี่อองลีนี่ นี่ นี่ ใส่เลยครับ นกตาย
ไหวเข้ากูก็เลิกเล่นแล้ว
เอาเดี๋ยวกูยิงจากตรงนั้นเนาะสัก3 ครั้งไป
เออมันเจ็บนะเว้ย
โอ้
กูนะปอ โอ้ยมาใช้จอย
เอ้ยโจ ดูนี่ปีไหนวะ
19
แบน
เฮลูนี่ไปขนปลาไหม เคยเห็นไหมตอนลูนี่ไปขนปลา
อะไร คนป่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหฟาตรงนี้ฟรีคิกเข้าตรงนี้ ปาด
อย่างกับเตะมุม
โค้งขนาดนี้
อย่างกับเตะมุม
ใครจะไปปั่นวะ
พอ
ความพยายามสูงขนาดเลย
ใจยังวะ พอพุ่งล้ม จอห์นเทอร์รี่มิสเซล โจโจเสียบ
เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงชาร์จได้พอ
อ้าวชาร์จได้พอดแปลว่าไม่อยู่ไม่อยู่แปลว่ายิงอ้าว
กวนตีน
ไปนะครับ
ไม้ไม
ไป้ครับ
ไม้ เดี๋ยวยังเรียนมาเนี่ย
โอ้
ยังไม่เข้าอีกยังไม่เข้าอีก
รู้สึกว่าภาพ stream อ๋อชิบหายเผื่อภาพจอมันจะมืดๆใช่ไหม มันมืดเหรอ
ปรับจอ
มันมืดมากเลย
ยังไม่
อ้าว มาถึงนี่เลยปะ โอ้โห
อะไร มันไปเองกูก็ปล่อย
ปรับภาพ
กูก็ปล่อยไปเหมือนกัน เฮ้ย
จริงเหรอ ปรับแสงได้ไหมเนี่ย เนี่ย โอ้ยสว่างเกิน
ออก ดู หมุนบอลทีนึง
โอกาสสุดท้ายให้ ได้เตะ เอออ้าว ฮึบ ป้าบ
เหลือ ผมขอโทษผมไม่ได้ทำ ผมผิดไปแล้ว
กูไม่ได้ทำนะกูเปล่ากูเปล่า
เยบเยบมึงเยบมึงนั่นแหละมึง โอ้เมสซี่ปั่นตรงนี้ หาคนเท้าซ้ายเท้าขวาปั่น โอ้ โอ้โห โค้งโค้งขนาดนี้ ยิงอย่างนี้ มึงจับขวางทาง
ทำอะไรวะ
โอ้ ยิงตรงนี้ไม่ถนัดเลยเอาบักนี้มันวิ่งมาแต่สมาธิเขวไปหมดเลย กดดีว่า โอ้เปิดอีกเหรอโอ้ ขี้กากเอ้ย
ไป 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 ไปโอ้โห
คืนกระแทก นี่เหลืองเลยมึงชื่อ
ยิง
MVP
มา
โอ้โหหน่อยเอ้ยอย่ามันเสียเวลา โอ้
เฮ้ย
ถ้ามึงจะถีบเอ้ย
ยิง
เอ้ย
โอ้
เออ
ย
มันเสียเวลา
ไหนเอิ่ม
มีดีใจด้วย
ซื้อมา
ดู
ยิง
ดูดูมันดีใจดู มันไม่ดูตอนดีใจนะเฮ้ย
ไอ้สนามมันใหญ่อย่างวะ
ไลค์ก็ได้วะ ดูในไลฟ์ดูในไลฟ์
เอ้ย
โอ้ย
บัวแตงยิง
เข้าซะเนาะ บัวแต่งยังใช้อยู่เหรอ เออ
เยอะโอ้โห โอ้
เออเจ็บมันเจ็บ
โห จะส่งลูกไก่เวลาหมด โอ้บักเออ
โอ้ ดูดูดูเดี๋ยวเดี๋ยวหน่อยเออเซฟ yes yes โอ้
โอ้
ไอ้เล่นอะไรกันเย่เย่
เปิดการ์ดดีกว่า ไลไลแม่งมีคนดูด้วยเพื่อน
ใครวะ
มึงกับกู
กิ่ว
ทักทายดิ
เดี๋ยว
ไฮ
สองดูอยู่ คือ
ไฮ
มึงคุยกับกันกับกูได้เลย
เออ
ไม่ ไม่
อะไรวะ อะไร
พี่ พี่ อ่า กัน FIFA กันอะไร
เออ
ไม่พร้อมกันทำไม
เออดี จบ อ๋อ เอออ๋อทำไมข้อความมันขึ้นขึ้นหายหายปะ เอาไปเอาไปเอาไป
พอดีจีบ มึงเห็นรูปใหม่ของไฟล์
ฟ้าไหน
มาแฟนโอ
เข้าไปดูกัน ชื่ออะไรนะ
นมโคตรใหญ่
ชื่ออะไรนะ
นัชชา
นะ อ๋อเห็นละ
นัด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 
กูพับ
ความตึง
แบน
แท็กบอกฟูกะกูแท็กบอกฟู
แบนแบน
บอกฟูอยู่ไหนวะ ฟูพี่
แอด แอด
จัดไป
ฟู ฟูจีอาร์
แต่ฟู พอพอ แค่หัวนมให้ฟูดู
เอ้ย
สุดยอดโฟสุดยอด ดูดู ดูแลวจำแล้วทำซะ
อะไรกัน
ใครพิมพ์ อะไรกัน
อะไรกัน
ตอบได้ไหม
เปล่า
<laughs>
เปล่า
มีใครไปดูเรื่องนั้นยังที่ XX อะไรของมันก็ไม่รู้อะ
เอ็กเอ็ก
ฝากไว้ป่ะ
ไม่ใช่ Immigration X เคียไม่รู้
โอ้ย
เอ็กเมน
หนัง เดี๋ยวขอใช้ skill หน่อยเอา เนี่ยขอใช้ skill ก่อน โอ้ย
มันแย่งเอง เฮ้ยเดี๋ยวบักห่าเนี่ยคือได้ลงเดี๋ยวเดี๋ยว
บ้า
ทำไมมันได้ลง มึงเป็นใครเนี่ยสุสัตว์โอ้โหเฮียมันโอ้ โห
นักบอลต่างประเทศซื่อสัตย์
รับเบน เจ็บหมดเลยใช่ไหมครับ
ซื่อสัตย์
เออเอา ดอกบาเล่นปีก
ไอ้ซื่อสัตย์
ดอกบาเล่นปีกจะเลยเหรอมึง
เดี๋ยวขอใช้ skill ก่อน
ไม่ได้กูจะยิง กูจะยิง กูจะยิง กูจะยิง
อ้าว รับเบนแม่ง
เปลี่ยนตัวสักคนสองคน
โอ้โหแม่งโอ้โหเป็นเซตเลย
เอาเซตเทพมาแล้วมึง เจอกูเนี่ยเจอกูเนี่ย
เนี่ยเซตเทพ เอ้ย
เออถ้าบักโอมาดูไลฟ์นะเพื่อน
แล้วไง
ดูมึงพูดดิ
พูดอะไร พูดเรื่องอะไรมันไม่ดูไม่ดู
นั่นแหละ นั่นแหละ ฟับ
โหแม่งกะเข้าอ่ะ เปลี่ยนเหมือนกันไม่อยากให้ออสการ์เล่นเว้ย อันนี้เวนรูนี่
อะไรเนี่ย
เออ
ตอนนี้เอากี่ศูนย์ดีครับ
<laughs> ถามว่าอีกแล้วเอากี่ศูนย์
ต้องบามันเมาโคกนะเพื่อน
กินโค้กจนตัวดำหมด
อ้าวสเลก็เอาสเลก็เมา อ้าวนี
ปุ่น่ เฮ้ย
อ้าว
อ๋อ
อ๋อ อ๋อ
โอเคครับโอ้ก็ยกมือมาที่ฝั่งเรานะครับผม
ยิงเลยครับกูยิงอย่างเดียว
<coughs> พอนะ เอาให้มันตรงกรอบก่อนไหม
แรงน้อยเท่าวะ
พูด เหม็นขี้เด้
อุ้ย ไปไหนไปไหนอ้าว ปีด
ไม่ขัดแล้วขัด
อ๋อหมุนตัวอ๋อติด อ๋อ เอรันซา ชื่อมันอ่านว่าฮาศาสตร์หรือว่า
แม่งบอกคนเฮียชื่อฮะ ดูหนังเยอะไปแล้วมึง
ยิง ไม่ได้
เฮ้ย
นี่ พลังควาย
ดูบอล คอนโอ้โหใจเย็นมาก เอเดนฮาซาร์ดโว้ยไม่เอ้ย
เฮ้ย ไมคอนนี่ใช่ราชาเพลงป๊อปหรือเปล่า
เว้ย นั่นมันไม่ขึ้นแจ็คสัน เฮ้ย
โอ้
มันยิงกูยังยิงไม่เป็นเลยเนี่ย
โอ้
วิ่
บันนิสลาอิบราฮิโมวิชไม่ใช่หรอก
ง ดูนี่ผมมง
นี่มันยิงได้ไงวะ
โอ้โหขึ้นคน
อ๋อ
นำแล้วกับ1-0
โอ้ย
เอาไปต่ออารมณ์ค้างนะมึง
ที่ได้ต่อกู
ว่าฮิโน
อ๋อเมสซี่มึงทำเซียนเลยมึงขาหักแน่
เฮ้ย
เดี๋ยวเข้าไปแล้วก็เลี้ยงกลับ ยิงใส่เลยกู โอ้ยค้างค้าง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เน็ตแรกเน็ตแรก
เฮ้ยนักบอลตอนนี้มึงโหดมากเลย ไม่ใช่เน็ตกูไม่ใช่อดีกูเอ้ยไปแล้วไปแล้ว
นี่
โอ้ย เจ็บเจ็บเจ็บ
เจอมาลอสกู โอ้ยทุ่มอย่างงี้
ฟิว ยิงน่ารักจัง มึงใช้ดักกี้ป่ะไหม
เออเออ
ไหนวะอันเก่าเลยที่บิวป่ะจ๊ะ
นี่ฮะ
ใช้ดักกี้ดีกว่าเฮ้ยไปใช้เลยรีวิวกาก
ฮึบหลบ ฮึบหลบ
มึงอันนั้นยังไงวะ
เฮ้ยเฮียเห็นไหมมัวแต่ลองปุ่ม
กดมอดเหรอ
อ๋อเมสซี่มันทำ นั่นค้างเลยเพื่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ย stream ค้างโอ้ยโอ้ วับวับวับ
กดดีควายกดดี
โอ้ยเมื่อกี้เน็ตวับเพื่อน
แม่งจะจับก่อนก็ไม่ได้เอา
ก็เดี๋ยวเหมือน ครับ มัน stream ค้างเลย
ค้างก็ไม่เป็นไรไม่เกมค้างข้างใน
ปันอือ
ถ้าไม่โดดเซฟนี่เข้าแล้วนะ
ดิดิเย่ดร็อกบาโอ้โหปะทะกันได้ดีครับแต่สุดท้ายก็เป็นกองหลังที่แข็งแกร่งกว่านะครับใช้ร่างกายเข้าสู้นะครับ เจมส์
ใช่ปะ